你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ บทที่ 6 第六课 วันนี้เรามาเรียนบทที่ 6 นะคะ 我们的学校很大 บทที่ 6 เนื้อหาคือโรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก我们的学校很大真棒！来，我们去看看有什么生词เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ生词โอเค เด็กๆอ่านตามเราชื่อค่ะ教学楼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 แปลว่าอาคารเรียน เด็กๆอ่านตามเราอีกรอบนึงนะ教学楼真棒อ่านตามเราชื่อค่ะเด็กๆ图书馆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 คือห้องสมุด อ่านตามเราอีกรอบนึงนะ图书馆真棒อ่านตามเราชื่อค่ะเด็กๆ礼堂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 คือหอประชุมใหญ่ อ่านตามเราอีกรอบนึงนะ礼堂真棒อ่านตามเราชื่อค่ะ餐厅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 คือโรงอาหาร อ่านตามเราอีกรอบนึงนะ餐厅餐厅真棒อ่านตามเราชื่อนะเด็กๆ足球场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 คือสนามฟุตบอล อ่านตามเราอีกรอบนึงนะ足球场อ่านตามเราชื่อนะเด็กๆ篮球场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 คือสนามบาสเกตบอล อ่านตามเราอีกรอบนึงนะ篮球场真棒อ่านตามเราชื่อค่ะเด็กๆ乌鸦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 คือกา อีกา真棒อ่านตามเราชนะเด็กๆ 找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  คือหา ค้นหา อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 找 找 真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะเด็กๆ 瓶子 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 คือขวด อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 瓶子 瓶子真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ 石子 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 石子แปลว่ากรวด อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 石子石子真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ เก้า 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 เก้าคือสูง อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ เก้า เก้า真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ 放进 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 คือใส่ลงไป อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 放进 放进真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ 慢慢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  คือช้าช้า อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 慢慢慢慢真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ 身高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  คือลอยสูงขึ้น อ่านตามเราอีกรอบหนึ่งนะ 身高身高真棒 อ่านตามเราชื่อค่ะ หวาน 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 หวานคือเสร็จสิ้น สมบูรณ์ อ่านตามเราชื่อรอบหนึ่งนะ หวาน หวาน 真棒 活动เรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ 看一看อันนี้เป็นอาคารเรียน อาคารเรียนภาษาพิงยินคืออันไหนนะคะเด็กๆ สีเหลืองหรือว่าสีแดง เรามาดูว่า สีเหลืองคือ教学楼สีแดงคือ图书馆เด็กๆตอนนี้เอามือออกมาชี้เลยว่าคำไหนถูกต้อง老师ให้3วินาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยเลยนะคะหนึ่งสองสามโอเค进图书馆不对教学楼อาคารเรียนคือ教学楼教学楼真棒งั้นเรามาดูอันนี้ อันนี้คือห้องสมุด ห้องสมุดคือ图书馆หรือว่า足球场เด็กๆคุ้นไหมเมื่อกี้图书馆เราอ่านไปแล้ว图书馆คืออะไร图书馆กับ足球场เด็กๆเลือกคำไหนถูกต้องนะคะ ห้องสมุด เลือกเลย โอเคเราจะเฉลยเลยนะคะ เรามาดู足球场不对图书馆คือห้องสมุด图书馆真棒เด็กๆ เรามาดู汉字书写练习ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 47 นะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือหน้าที่ 47 นะคะเราชื่อเปิดถึงแล้ว เรามาดูข้างล่างนะคะ อยู่ที่นี่ ฝึกเขียนอักษรจีนนะคะ เด็กๆ คำนี้คือเจ้าเจ้าเรามาดูว่า教学楼คำว่าเจ้าอาคารเรียน มีขีดเยอะนิดหน่อยนะ一二三四五六七八九十11มี12ขีดเลย โอเค <laughs> เด็กๆมาเขียนตามเหล่าชื่อนะคะ ขีดที่หนึ่งโอเค ขีดที่หนึ่งหองหองขีดที่สองชู่ชู่ขีดที่สามหองหองขีดที่สี่เพียเพียขีดที่ห้าหองเพียหองเพียขีดที่หกชูโกชูโกขีดที่เจ็ดถีถีขีดที่แปดเพียขีดที่แปดอยู่นี่นะเพียเพียขีดที่เก้าหองหองขีดที่10เพียเพียขีดที่11หน้า 捺真棒我们来看看คำว่าเจ้า老师เขียนเสร็จแล้วนะคะ มาเขียนตามเราอีกรอบนึงค่ะ横竖横撇横撇竖钩提撇横撇捺真棒คำนี้อ่านว่าเจ้าเรามาดูคำว่าตึกนะคะโหลเมื่อกี้คือเจ้าเจ้าตรงนี้คือโหลเจ้า学楼คำว่าโหลอาคารเรียนนะคะมีกี่ขีด一二三四五六七八九十十一十二十三13ขีดเลยเด็กๆแต่ไม่เป็นไรเรามาค่อยๆเขียนนะคะเรามาดูขีดที่หนึ่งหงหงขีดที่สองชูชูขีดที่สามเพียเพียขีดที่สี่เตียนเตียนขีดที่ห้าเตียนเตียนขีดที่หกเพียเพียขีดที่เจ็ดหงหงขีดที่อันนี้ขีดที่เจ็ดหงต่อไปขีดที่แปดชูชูขีดที่เก้าเพียเพียขีดที่10หน้าหน้าขีดที่11เพียเตียนเพียเตียนขีดที่12เพียเพียขีดที่13หงหงคำว่าโหลเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่อยๆเขียนไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าขีดเยอะนิดหน่อยโอเคนะคะคำนี้อ่านว่าโหลโหล真棒โอเค下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见。